สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานไปกับหมงจ้า Channel โดยมีผมหมงมงเลซุงรับหน้าที่เป็นผู้บรรยาย และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมานำเสนอนั้น ก็ขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยครับผม ว่านกวักแม่ทองใบ ว่านกวักแม่ทองใบหรือที่เรียกกันอีกว่ากวักใบพาย ว่านฉัตรทองและว่านสิบแสนฉัตรทองนั้น เป็นว่านที่มีหัวอยู่ใต้ดินมีลักษณะกลมเหมือนหอมหัวใหญ่ ผิวนอกของหัวจะมีสีเขียวอ่อนส่วนเนื้อในหัวเป็นสีขาว มองดูเผินๆจะดูเหมือนกับต้นพลับพลึง แต่อันที่จริงแล้วไม่ใช่เพราะว่านกวักแม่ทองใบจะไม่มีลำต้นเหนือดินอย่างพลับพลึง จะมีก้านใบแตกออกจากหัวโคนของก้านใบจะเป็นกาบสั้นๆ ก้านใบด้านบนแบนแต่ด้านหลังนูน ส่วนกลางใบมีร่องสีเขียวเข้ม ใบยาวประมาณ 25-30 เซนติเมตร หน้าใบเป็นเส้นอย่างเห็นได้ชัด มีความหนาพอประมาณแตกใบออกเป็นสองข้าง สลับกันข้างละใบ ใบจะเป็นรูปหอกปลายใบมนโคนใบค่อยๆสอบเข้าหาก้านใบ ดอกจะมีสีขาวเหมือนดอกพลับพลึง มีเกสรสีเหลือง มีกลิ่นหอมและมีก้านช่อดอกยาว ออกดอกเป็นกลุ่ม กลุ่มละหลายดอก มีกลีบดอกขนาดเล็กสีขาว โคนกลีบดอกจะมีพังผืดสีขาวเชื่อมระหว่างกลีบดอก การขยายพันธุ์ของว่านชนิดนี้สามารถขยายพันธุ์โดยการแยกหัว สำหรับวิธีการปลูกนั้นควรปลูกในดินร่วนปนทรายที่ระบายน้ำได้ดี กลบดินแค่ครึ่งหัวว่าน อย่ากดดินให้แน่นนัก และควรหมั่นรดน้ำทุกเช้าเย็น แต่ระวังอย่าให้น้ำขังเพราะหัวว่านอาจเน่าได้ ว่านกวักแม่ทองใบนั้นเป็นว่านมหานิยมเหมาะที่จะปลูกไว้หน้าบ้านหรือร้านรวง เพราะความสวยงามของว่านนี้จึงดึงดูดความสนใจ และจะช่วยเรียกโชคลาภเข้าบ้านเข้าร้านไม่ขาดสาย บางตำรากล่าวว่าถ้าว่านนี้ออกดอกให้นำผ้าสีสดหลากสีไปผูกไว้แล้วตั้งจิตปรารถนาก็จะได้ในสิ่งที่ใจหวัง และท่านยังว่าก่อนทำการรดน้ำทุกครั้งให้ว่าคาถามหาลาโภโหตุภวันตุเมสามจบแล้วจึงรดน้ำลงไปจักประเสริฐดีนักแล เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ทางช่องได้นำเสนอผ่านพ้นไปแล้วนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระและความบันเทิงบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมและสวัสดีครับผม